คะเตือนผู้บริโภคค่ะ อย่าแห่กักตุนน้ำมันปาล์มยืนยันว่ามีเพียงพอรองรับความต้องการในประเทศ ขณะที่คณะรัฐมนตรีก็อนุมัติการนำเข้าน้ำมันปาล์ม ห้าหมื่น ตัน พร้อมกับกำหนดราคารับซื้อปาล์มดิบที่กิโลกรัมละ ห้า บาท ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ได้อนุมัติการนำเข้าน้ำมันปาล์มจำนวน ห้าหมื่น ตัน ตามที่คณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติเสนอ เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำมันปาล์มขาดแคลน พร้อมกับกำหนดราคารับซื้อผลปาล์มดิบไว้ที่กิโลกรัมละ ห้า บาทค่ะ โดยเริ่มดำเนินการในเดือนกุมภาพันธ์นี้ โดยการพิจารณานำเข้าน้ำมันปาล์มดิบครั้งนี้นะคะ ก็จะทำให้สต็อกน้ำมันปาล์มอยู่ในระดับเหมาะสมที่ สองแสน ตัน และทุกฝ่ายก็ได้พิจารณาโดยคำนึงถึงผลกระทบต่อเกษตรกรแล้ว ด้านกรมการค้าภายในก็ได้ย้ำถึงการนำเข้าน้ำมันปาล์มดิบครั้งนี้จะทำให้สถานการณ์การขาดแคลนน้ำมันปาล์มคลี่คลาย และมีใช้เพียงพอกับความต้องการในประเทศ เนื่องจากในปลายเดือนกุมภาพันธ์ จะมีผลผลิตของเกษตรกรทยอยออกสู่ตลาด พร้อมเตือนผู้บริโภคนะคะ ไม่ควรกังวลจนเกิดการแห่กักตุนสินค้า